เรื่องปรินาไง
เอาตรงไหน ตรงนี้นะ ผมหล่อยัง
รอค่ะดูดีแล้วค่ะ เรื่องคดีคุณปารีณา
ครับก็เหมือนกับครั้งล่าสุดที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมป่าไม้เรามีหน้าที่เป็นเจ้าทุกข์ในการที่ เราไปได้ร้องทุกข์แล้วก็ทำดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับทาง ผู้ที่เรียกว่าโดนกล่าวหาไปนะครับซึ่งตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่เราได้แจ้งความดำเนินคดีไปมาจนถึงวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางฝ่ายตำรวจที่ได้สืบสวนสอบสวนจนกระทั่งเป็นข่าวนั้นเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในมือของตำรวจในการที่จะต้องไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับทางกระทรวงเองในฐานะที่เป็นผู้แจ้งความนะครับก็ได้ส่งพยานหลักฐานนะครับแล้วก็เอกสารทั้งหมดนั้นเนี่ยให้กับฝ่ายตำรวจให้กับฝ่ายสืบสวนเรียบร้อยทั้งหมดแล้วแล้วถ้าหากว่าทางฝ่ายสืบสวนต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มนะครับทางกระทรวงก็จะส่งไปให้หรือว่าทางเป็นพยานหรือว่าสิ่งใดนะครับทางกระทรวงเราก็ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับ
ในเบื้องต้นข้อกล่าวหาก็ยังมีตามที่ปรากฏเป็นข่าวใช่ไหมคะจะมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อในขณะนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีนะครับแล้วก็ที่เราได้แจ้งความดำเนินคดีไปก็ตั้งแต่วันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการจนกระทั่งเป็นข่าวตามที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์นะครับเมื่อวานนี้นะครับ โอเค
ไม่คุยเรื่องกรรมการสมานฉันท์
อ๋อว่ายังไม่ได้คุยเลย
มีมาหารือบ้างหรือยัง
ย
เขาเตรียมจะส่งคนไปร่วมไหมคะ
ังไม่ได้พูดคุยกันเลย คือ ในระหว่างพรรคร่วมก็ยังไม่ได้คุยแล้วก็ตัวผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับที่ท่านหัวหน้านะครับแล้วก็ผู้บริหารพรรคเหมือนกันคงต้องขอความเห็นของส่วนรวมก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ
เบื้องต้นพรรคมีคุยไหมคะว่าอยากจะส่งคนเข้าไปร่วมหรือไม่ร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงต้องดูองค์ประกอบแล้วก็เป้าหมายว่า มีแนวทางหรือว่ามีเป้าประสงค์อย่างไรนะครับเพราะว่าการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานั้นเรามีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนซึ่งตลอด 15 เดือนที่เราอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลมาเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราเรียกว่ามุ่งหน้าทำงานให้กับประเทศชาตินะครับส่วนในรายละเอียดนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งกรรมการสมานฉันท์หรือว่าให้ เรียกว่ามีหลายฝ่ายมาพูดคุยกันก็เดี๋ยวคงต้องหารือกับทางผู้บริหารพรรคก่อนว่าจะมีแนวทางอย่างไรแล้วก็คณะกรรมการที่เสนอขึ้นมานี้มีเป้าประสงค์หรือว่ามีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรนะครับ
ส่วนตัวเองเชื่อว่ามันจะเป็นแนวทาง วิธีนี้มันจะได้ผลสำเร็จนะคะเพราะว่า มันก็มีหลายฝ่ายที่เขายังตั้งแง่ยังไม่อยากจะร่วมมั่งหรือก็ยังสงวนท่าทีแล้วก็ม็อบก็ยัง คงข้อเรียกร้องเดิมๆอยู่
ก็เป็นแนวทางที่ผมเชื่อว่าในปัจจุบันมีหลายฝ่ายมีเจตนาดีที่อยากจะเห็นสถานการณ์ การม็อบการชุมนุมนะครับมีการคลี่คลายลงก็มีการเสนอกันของหลายๆฝ่ายซึ่งกรรมการสมานฉันท์ที่ได้พูดกันถึงในขณะนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ได้รับการเสนอมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องพูดคุยกันนะครับว่าแนวทางใดจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็รับได้ของทุกๆฝ่ายนะครับ ขอบคุณครับ
ขอแว่งหน่อยครับข้างหน้าขอแว่งหน่อยครับ